เทคนิคการผลิตสื่อจากการปั้นดินน้ำมันสำหรับครูปฐมวัย เรียนรู้ทริคดีๆกับครูนิตยาวิ่งเร็ว ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการผลิตสื่อจากการปั้นดินน้ำมัน เพื่อนำไปสร้างสื่อการเรียนรู้ และถ่ายทอดเทคนิคการปั้นดินน้ำมันให้กับเด็กๆ การันตีความสามารถจากรางวัลมากมาย อาทิ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันปั้นดินน้ำมัน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ 3 ปีซ้อน และล่าสุดกับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันปั้นดินน้ำมันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ณ จังหวัดน่าน นอกจากนี้ยังมีประสบการณ์ในการเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนและหน่วยงานราชการมากมาย มาเรียนรู้เทคนิคดีๆไปพร้อมกัน กับโครงการอบรมออนไลน์เรื่องเทคนิคการผลิตสื่อจากการปั้นดินน้ำมันสำหรับครูปฐมวัย วันที่ 11 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาได้รับใบประกาศนียบัตรทันทีจำนวน 6 ชั่วโมง เรียนไม่ทันเรายังมีคลิปวิดีโอย้อนหลังให้ สมัครวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษในราคาเพียง 109 บาท จากราคาปกติ 159 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @mtr4263 หรือที่ training-mtr4289.com บริษัท มีเดียแอนด์เทรนนิ่ง จำกัด